สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้ก็เรามาชมถ้ำม่วงที่บ้านบึงสาวันนี้ได้ขึ้นมาทบพร้อมกับท่านพระอาจารย์วีรพงศ์ อาจารย์วีรพงศ์อาชิโตเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาจันทร์ พร้อมทั้งทีมยูทูบเบอร์น้อย ทีมยูทูบเบอร์ใหญ่ ทีมยูทูบเบอร์ใหญ่ก็คือคุณหนูนา แล้วก็อันนี้ยูทูบเบอร์น้อยนี่กำลัง ได้ช่องใหม่นี่กำลังอยู่บ้านกกอก บ้านลุงพล มาตามมาดูถ้ำม่วง บ้านบึงสาสถานที่อาจารย์เคยนั่งภาวนาแล้วจิตสงบรวมลงไปเป็นสมาธิครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเมื่อปี 2527 อันนี้สถานที่ตรงนี้ที่นั่งนี่ แต่แผ่นกระดานนี่ทำตั้งแต่ปีอาจารย์มาอยู่ปีแรกเลยเขาด้วยไม้มะม่วง ทำขึ้นมาญาติโยมเขาทำขึ้นมายังอยู่ ได้ใช้สอยในปัจจุบันใน36 ปีแล้วนี่35 36 ปีแล้วนะ เรามาตามดูถ้ำตอนนี้เขาก็ยังรักษาเอาไว้ ซึ่งผ่านเหตุการณ์มา3เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งก็อาจารย์มานั่ง สมาธิจิตรวมใหญ่ ครั้งที่สองก็ ฟ้าผ่าต้นมะม่วงต้นม่วงใหญ่นะ ตายลงไป เรื่องที่สามก็พระมาโดน <laughs> เมื่อปีกาย 2563 นี่แหละ ก็มาโดน คนร้ายมาทำร้ายพระอยู่ตรงนี้ แทงมีด สู้กันจนเลือด ไหลออกเพราะอย่างนั้นนี่เรามาดูสถานที่แห่งนี้ นี่คือถ้ำม่วงบ้านบึงสา ตำบลจันเพนอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครอันนี้บริเวณถ้ำทีนี้เขาต่อเพิงออกมาต้นม่วงก็ตายไปแล้ว วันนี้มาก็มาเจอกับคณะทีมญาติโยมและครูบาอาจารย์ท่านมาเอาน้ำไปดื่มไป กินอันถือว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์น้ำสะอาดรักษาโรคก็ได้บางคนบางท่านก็ถูก บางคนบางท่านก็ธรรมดานะแล้วก็ได้ชมกัน ก็เอาแค่นี้ก็สั้นๆ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดี